สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ A Chapter รายการที่จะหยิบยกหนึ่ง chapter ในหนังสือ มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน และการหยิบยก A Chapter ให้คุณผู้ฟังได้ฟังนั้น อาจช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ หยิบหนังสือมาอ่านกันวันละ chapter ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ก็อยู่กับไมค์แล้วก็คุณผู้ฟังอาจจะเห็นจากหน้าปกกันแล้วค่ะว่าวันนี้ไมค์จะมาพูดคุยถึงหนังสือเรื่องอะไร ก็คือหนังสือเรื่องอิคิไกนั่นเอง คุณผู้ฟังเวลาเข้าร้านหนังสืออาจจะเคยผ่านตากันมาบ้าง เพราะว่าอิคิไกเนี่ยก็คือติด top shelf ขายดีอยู่ตลอดเลย แล้วไมค์ก็เคยได้ยินเขาว่าอิคิไกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยที่จะไปทำความรู้จักหรือว่าทำความเข้าใจ วันนี้มีโอกาสได้ทำความรู้จักแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีแล้วก็นำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ อย่างถามว่าง่ายไหม ก็ต้องลองฟังกันดูเนาะว่าง่ายไหม แต่ว่าพอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายแล้วไม่ได้หนักเกินไป ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า อิคิไก คืออะไร เป็นยังไง คนเขียนค่ะ ชื่อว่าคุณเคนโมกิเนาะ เขาได้แบ่งกลุ่มคนที่ตอบว่า ฉันค้นพบอิคิไกแล้วกับฉันไม่ค้นพบอิคิไกไว้สองกลุ่ม ซึ่งคนกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ค้นพบเนาะ เขาบอกว่า คนที่ค้นพบเนี่ยมีอัตราเฉลี่ยการป่วยหรือว่าการเสียชีวิตที่ต่ำกว่าคนที่ไม่ค้นพบค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คนที่มีอิคิไกอ่ะสะท้อนถึงคนที่มีความสุข แล้วก็หาความหมายในชีวิตเจอ เครียดกับชีวิตค่อนข้างน้อย แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย อ่า เป็นไงคะ รู้สึกสนใจแล้วก็อยากค้นพบเหมือนไมค์ไหม แล้วหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็ได้อ้างอิงถึงคลิปวิดีโอ TED Talk เรื่องวิธีใช้ชีวิตให้ยืนยาวเกิน หนึ่งร้อย ปี โดยคุณแดนบูเอตเนอร์ นักเขียนชาวอเมริกันค่ะ เขาก็ได้กล่าวถึงอิคิไกเหมือนกันว่า เป็นหลักปรัชญาของการใช้ชีวิตแบบหนึ่งที่ช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืน และสุดท้ายค่ะ ผู้เขียนเขาก็ได้อ้างอิงถึงจังหวัดโอกินาวา หมู่เกาะทางใต้สุดของญี่ปุ่นค่ะ ที่มีคนอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีมากที่สุดในโลก แล้วก็อ้างอิงว่าในหมู่เกาะโอกินาวาที่มีคนอายุยืนเนี่ย เพราะว่าพวกเขาอะค้นพบอิคิไกของตัวเอง ทีนี้เรามารู้จักคำว่าอิคิไกกันดีกว่าค่ะว่า เจ้าอิคิไก ปรัชญาอันโด่งดังของญี่ปุ่นเนี่ยคืออะไร อิคิไกค่ะ ใช้อธิบายความรื่นรมย์และความหมายของชีวิต อิคิคือชีวิต ไกคือเหตุผล เป็นคำธรรมดาทั่วไปที่คนในญี่ปุ่นน่ะใช้กันในชีวิตประจำวัน ซึ่งไมค์ค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ พอมาอ่านแล้วรู้ว่าการที่เราจะใช้คำว่าอิคิไกเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ แต่ว่าคำอิคิไก เป็นคำที่เปิดกว้างและเราสามารถยอมรับความแตกต่างความหลากหลายของชีวิตของเราได้ อิคิไกค่ะคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราตั้งแต่เราตื่นนอนเช่นตื่นเช้ามาเราเจออากาศดีๆหรือว่าอาหารอร่อยเราได้รับคำชมหรือแม้แต่ว่าเราได้รับคำติก็ได้นะแต่ต้องเป็นคำติที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ค่ะก็คือ คำว่าอิคิไกได้เหมือนกันอืมคือสิ่งที่เราสามารถ enjoy แล้วก็ชื่นชมไปกับมันได้นี่แหละก็คืออิคิไกซึ่งหนังสืออิคิไกเล่มนี้ค่ะเขาก็ได้กล่าวถึงหลายๆอาชีพมากๆแต่ว่าสิ่งที่เขาโฟกัสเลยก็คือคนปั้นซูชิอันนี้ไม่รู้ว่าเขาโฟกัสหรือเปล่านะแต่มารู้สึกว่าพออ่านแล้วอะเรื่องราวของคนปั้นซูชิอะค่ะสามารถนำมาเรียงทั้งห้าเสาหลักของอิคิไกได้สามารถเข้าใจได้ง่ายอย่างนี้ดีกว่าอืมเรามาพูดถึงเสาหลักแรกกันดีกว่าค่ะเสาหลักแรกค่ะคือ การเริ่มต้นเล็กๆหนังสืออิคิไกค่ะเขาได้พูดถึงข้อดีของการตื่นเช้าของพ่อค้าซูชิที่ชื่อว่าฮิโรกิฟูจิดะค่ะพ่อค้าซูชิค่ะเขาได้เดินทางไปที่ตลาดปลาชื่อดังของโตเกียวทุกๆเช้าตื่นตั้งแต่ตีสองแล้วก็เตรียมออกไปทำงานทุกวันเพราะเขาต้องการได้วัตถุดิบหรือว่าปลาที่ดีที่สุดมาทำให้ลูกค้าของเขาทานค่ะซึ่งเขาได้ทำแบบนี้เป็นเวลาสิบปี เขาให้เหตุผลว่าถ้าเขาตื่นสายอ่ะวัตถุดิบที่ดีก็จะหมดเมื่อหมดคนที่มากินก็จะได้วัตถุดิบที่ไม่ดีอาหารก็จะไม่อร่อยจากสิ่งที่เป็นพื้นฐานง่ายๆในการตื่นเช้าการได้ลงมือทำทีละขั้นตอนในการปั้นซูชิสั่งสมไปเรื่อยๆทำให้เขาเกิดความสุขคนกินมีความสุขคนปั้นก็มีความสุขเช่นกันเสาหลักที่สองก็คือการที่เราปลดปล่อยตัวเองพ่อค้าซูชิค่ะเขาไม่ยึดติดว่าเขาเคยทำอะไรหรือว่าเป็นใครมาก่อนเขาคิดว่าตอนเนี้ยเขามีหน้าที่ทำซูชิให้ดีที่สุดในแบบของเขาก็พอ นั่นก็คือการที่เขาคิดแบบยอมรับตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองในหน้าที่ของเขาเมื่อเราคิดได้แบบนี้ค่ะตัวของเราก็จะเกิดสภาวะลื่นไหลจนสิ่งอื่นใดก็ไม่มีความสำคัญทำให้เรามีความสุขกับงานที่ทำมีเป้าหมายในตัวเองโดยที่เราทำแบบไม่ใช้คำว่าทนทำนั่นเองคุณผู้ฟังเคยกันไหมคะเวลาที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าสิ่งที่เราถูกใจเราจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอิคิไกเป็นปรัชญาของญี่ปุ่นเนาะ ด้วยความที่ค่านิยมของญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาใส่ใจรายละเอียดในสิ่งที่ทำ มุ่งผลงานเป็นสิ่งสำคัญเพื่อส่งมอบสินค้าหรือว่าบริการอะไรก็ตามอ่ะให้แก่ผู้ที่ได้รับอยู่สม่ำเสมอแนวคิดนี้ค่ะเรียกว่าโคดาวาริก็คือแนวคิดที่เราต้องมีความรับผิดชอบ มีสัญญามีความยืนหยัดไม่ท้อถอยตั้งใจแน่วแน่เพื่อทำสิ่งที่ดีแล้วก็มีคุณค่าในเวลาทำงานเต็มที่กับสิ่งนั้นสุดๆซึ่งมายก็เคยอ่านเจอหลายๆแหล่งเนาะที่เขาบอกว่าสังคมการทำงานของญี่ปุ่นน่ะ ดีนะ แต่ว่าก็กดดันเหมือนกัน คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้เนาะ ตัวมายพอตอนอ่านนะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ดีนะที่เราเต็มที่กับสิ่งที่เราทำแต่ว่าถ้าเราเต็มที่ด้วย แต่ว่ามันแฝงมาด้วยความกดดันด้วยอ่ะมันก็หายากแหละงานที่แบบเราจะทำแบบโดยที่ไม่กดดันหรือว่าไม่เครียด แต่ว่าอย่างที่บอกอะไรที่มันมากเกินไปอะค่ะ แน่นอนว่ามันย่อมไม่ส่งผลดีกับเราเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น รู้สึกว่าการที่เราตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำผลงาน แต่เราก็สามารถ balance หรือว่าเดินทางสายกลางได้ จะทำให้เรามีความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้เจอหนทางที่เป็นทางสายกลางของตัวเองกัน อืม มาที่ประการที่สามกันค่ะ ก็คือความสอดคล้องและก็ความยั่งยืน ซึ่งการที่เราเป็นมนุษย์นะคะ การกระทำของเราอ่ะต้องสอดคล้องกับธรรมชาติ สอดคล้องยังไง เขาได้ยกตัวอย่างของพ่อค้าซูชิที่ตื่นเช้า เวลาเดินไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาด เขาก็จะทักทายโอไฮโอหรือว่าคำว่าอรุณสวัสดิ์ให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะ เขาทักทายพร้อมกับมี eye contact สบตาสร้าง interact กับคนรอบข้างเพื่อให้เขารู้สึกดีรู้สึกอิ่มเอมในขณะที่เขากำลังเดินทางไปซื้อวัตถุดิบ ซึ่งการที่เขาทำแบบนี้ค่ะ จะเป็นการกระตุ้นระบบการให้รางวัลตัวเองในสมอง ส่งผลให้ เขาได้หลั่งฮอร์โมนที่ดี แล้วก็มีระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย รู้สึกว่าข้อเนี้ยก็ค่อนข้างจริงเนาะเวลาที่เราไปที่ไหนสักที่แล้ว เราเห็นอะไรดีๆระหว่างทางหรือว่าได้พบเจอได้พูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรดีๆ ข้อคิดเห็นหรือว่าการยิ้มทักทายกับคนแปลกหน้า มันก็ช่วยทำให้แบบเรารู้สึกดีได้เหมือนกัน ประการที่สี่ค่ะคือความสุขกับสิ่งเล็กๆ พ่อค้าซูชิคนนี้ค่ะ เขาตื่นเช้าแล้วก็เริ่มต้นวันด้วยการดื่มชา ชมวิวที่สวยงามระหว่างทาง กินขนมที่ชอบ เมื่อเขาทำแบบนี้ค่ะ สมองจะหลั่งสารโดปามีน ที่ตอกย้ำพฤติกรรมการตื่นตัวของร่างกาย เป็นความสุขเล็กๆ แบบง่ายๆ ที่เริ่มต้นด้วยดี ในตอนเช้าของทุกๆวัน ประการที่ห้าค่ะคือ การที่เราอยู่กับปัจจุบัน การอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไม่ติดกับอดีต หรือว่ากังวลในอนาคต จะทำให้เราเกิดสภาวะลื่นไหล ถูกตัดขาดจากสิ่งรบกวนรอบข้าง และมีใจจดใจจ่อ มีสมาธิ เช่น พ่อค้าอยู่กับการปั้นซูชิอยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว ทำให้เขาเกิดสภาวะลื่นไหล แล้วก็สร้างผลงานที่มีคุณค่ามีความหมายในขณะนั้น ในขณะปัจจุบันได้ เป็นยังไงบ้างคะ พอมาลองฟังแล้ว คุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกันบ้าง สำหรับมายเนาะ คนที่ก็ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้น ก็รู้สึกแบบเออ ถ้าเราจะเริ่มหาอิคิไกจากเสาหลักแรกเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้ตื่นเช้า แต่ว่ามันก็น่าลองเอามาทำเพื่อตัวของเราเองเหมือนกัน หรือถ้าเราไม่สามารถที่จะตื่นเช้าได้จริงๆ การตื่นเช้ามันไม่ใช่เวของเราหรือว่าเออเราทำงานที่มันแบบเป็นกะหรือเราไม่สามารถตื่นเช้าได้อะเราก็สามารถนำเสาหลักอื่นหรือว่าใช้เสาหลักอื่นมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันเราอาจจะไม่ได้เริ่มจากเสาหลักที่หนึ่งแต่เริ่มจากสอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเพื่อที่เราจะได้มาค้นหาอิคิไกของตัวเราให้เจอค่ะ สิ่งสำคัญของอิคิไกเนี่ยก็คือการที่เราต้องยอมรับตัวเองอิคิไกอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานในชีวิตของเราก็ได้อย่างตอนไมค์อ่านนะคะไมค์ก็รู้สึกแอบเครียดเหมือนกันว่าเออมันต้องขนาดนั้นเลยไหมต้องสุดๆเลยใช่ไหมแต่อิคิไกอะค่ะก็ให้คำตอบว่าใจเย็นๆนะไม่ต้องสุดไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่เราต้องยอมรับในตัวเองแล้วก็มองหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆแบบยั่งยืนให้เจอถ้าอย่างไมค์ในวัยทำงานนะคะ ถ้ารู้สึกว่างานไม่ได้สร้างความสุขเท่าคุณลุงขายซูชิอะค่ะ เราอาจจะลองหางานอดิเรกอย่างอื่นไหมมาเติมเต็มความสุขเหล่านั้นแทนที่เรารู้สึกว่าเราพอจะสนุกกับชีวิตได้บ้างไม่ได้ใช้ชีวิตห่อเหี่ยวแต่ก็มีเรื่องให้แฮปปี้ในแต่ละวันสุดท้ายค่ะก่อนที่จะจากกันไปเนาะ ต้นของ หนังสือเล่มนี้ค่ะเขาได้เขียนคำถามไว้ว่าอะไรคือคุณค่าทางจิตใจและอะไรคือสิ่งเล็กๆที่ให้ความสุขรู้สึกว่าเออมันดีมากๆเลยนะที่ทำให้เราได้นำไปคิดต่อยอดของตัวเองซึ่งมายคิดว่าถ้าเรากำลังค้นหาสิ่งเหล่านี้ก็แปลว่าเรากำลังตามหาอิคิไกของเราอยู่หรือถ้าเกิดใครที่เจอแล้วอะค่ะก็แปลว่าเราก็ค้นพบอิคิไกของตัวเองแล้วเหมือนกันเนาะสุดท้ายนี้ค่ะก่อนจากกันไปก็อยากให้เราได้ค้นหาอิคิไกของเราให้เจอกันนะคะคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงกับอิคิไกหรือว่าพอฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็สามารถมาแชร์มาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ episode หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android